สอนการหลบหลีกและป้องกันของ boxing จากการ์ตูนเรื่อง hajimenoippo หรือก้าวแรกสู่สังเวียนไปดูฉากนี้กันเลยค่ะ
俺の欠点だと。はい、さあどうし、ある程度の予測はできる。いけるぜ。
สังเกตนะคะในฉากเนาะเขาก็จะมีการหลบนะคะ มีการบังลักษณะนี้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอ่ะเด็กเวลามาถามวานเรื่องการสอนนะเขาจะถามด้วยวิธีการต่อย แต่ไม่ค่อยนึกถึงวิธีการหลบนะคะ คือการที่เราจะสู้กับเขาได้เราต้องหลบเป็นด้วย ไม่ใช่เราต่อยอย่างเดียว แต่หลบไม่เป็นพอเขาสวนมาแล้วก็ปั้งนะคะ ก็โดนหน้าตัวเองนะคะ ฉะนั้นวิธีการหลบง่ายๆนะคะ จากการ์ดมวยเรานะคะ เรามีการเบี่ยงข้างเห็นไหมนี่คือศูนย์กลางวาน center วันออกข้างนะคะ ถ้าเราเบี่ยงนี้ได้ก็เบี่ยงหรือถ้าใครคิดว่าไม่พ้นก็ก้าวขาเพิ่มเห็นไหมแล้วหัวไหล่ช่วยบังได้นะคะ การ์ดการ์ดเรายังอยู่นะ ไม่ใช่แบบลงแล้วการ์ดลงอย่างนี้นะคะ การ์ดเรายังอยู่นะคะเผื่อเราจะได้บังขึ้นมาได้ด้วยเวลาที่เขาสวนมานะคะ ทีนี้ถ้าเราไปทางซ้ายก็อย่างนี้เห็นไหมออกนี้ได้นะคะ หรือเบี่ยงฝึกอย่างนี้ก็ได้ฝึกการโยกลักษณะนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีวิธีการก้มหลบ อ่าวิธีการก้มหลบก็คือถ้าเขาฮุกหมัดมาหาเรา เราย่อก้าวขาย่อแล้วก็ขึ้นลักษณะนี้ นะคะ ท่านี้ทุกคนอาจจะรู้จักใน Dempsey Roll ที่อิปโปใช้นะคะ แต่เราทำเป็นท่าหลบ มันก็เหมือนกันเพราะอิปโปก็หลบแล้วรอจังหวะสวนกลับนะคะ ทีนี้จะมีอีกท่าหนึ่งก็คือท่าป้องกันนะคะ เวลามีใครยิงหมัดตรงมาหาเรานะคะ เราจะกาดอย่างนี้ลักษณะนี้อ่าอย่างนี้นะคะบังหน้าตัวเองไว้ แต่ต้องระวังนะบังแล้วเกร็งแขนด้วยนะ ไม่ใช่บังแล้วแค่เอาแขนตั้งไว้พอเขาต่อยมาแล้วแขนแล้วก็ซัดเข้าหาหน้าตัวเองอย่างนี้ ไม่เอานะคะ แล้วก็กันไว้อย่างนี้นะคะ มีการเบี่ยงหลบ มีการกันนะคะ กัน เวลากันไม่ได้ปิดมิดจนมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะเรายังเห็นผ่านช่องได้ ประมาณนี้ยังมองผ่านมือตัวเองได้ หรือประมาณนี้ก็ได้นะคะ แต่ใครคิดว่ากลัวโดนหัวสูงๆก็อย่างนี้เลย แล้วก็มองผ่านช่องเอานะคะ ถ้ากันข้างก็ยกบังอย่างนี้นะคะ กันข้างนะคะอ่ะเห็นไหมได้วิธีการเบี่ยงวิธีการก้ม วิธีการบังหมัดตรงบังข้างนะคะ ก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะคะ